พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ชุมชนบ้านไร่คลองลือหนองสีค่ะ ในราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนั้นตอนนั้น เลยชะงัก ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนผู้บริหาร
เก่งมากเลยนะคะคุณต้อง
ใช่พี่ไทยพี่ถือ
ยังไม่ได้
โอ้
โชว์โชว์ทุเรียนเลย
ได้ได้ครับผม action ได้อะไรก็ได้ครับ
มันใช้ได้นานไหมครับเนี่ย
ทุกท่านเวลาผ่านมา
มีนักข่าว
วิสาหกิจต่างๆนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราที่มาร่วมงานเยอะมากนะคะ
จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับถ่านหอมนะครับหรือว่า
นะคะวันนี้ บี ซี Carbon Credit นะคะเป็นการก่อเกิด
เคลื่อนที่ไว
ใช่ค่ะก่อนที่จะมาถึงนะคะรวมกลุ่มกันเป็นจัดตั้งเป็นธนาคารต้นไม้นะคะ
ทรัพย์ใช้เป็นหลักประกันคู่กับธกสก็ได้นะครับ สร้างรายได้จากไม้นะครับเช่นการเพาะกล้าไม้อย่างเช่นที่ชุมชนท่าลี่ทำอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์
Carbon Credit ในวันนี้ค่ะ
หรือการขาย Carbon Credit นะครับก็จะขายผ่านแพลตฟอร์มนะครับของอบกนะครับ
ค่ะนะคะในการที่จะช่วยเหลือสังคมค่ะ เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การ
กล้องอื่นด้วยนะครับกล้องอื่นด้วยนะครับนะครับค้างไว้นิดนึงนะครับ
อยากให้พูดถึงโครงการวันนี้เดี๋ยวทำไมถึงกล้าซื้อถึง สามพัน บาทครับผู้จัดการครับ
เอ่อก็อย่างเรียนนะครับว่าตัว Carbon Credit เนี่ยผมมองว่าราคาที่อย่างที่เมื่อกี้เราได้ยินเนี่ยก็มีตั้งแต่การซื้อขายต่ำสุดที่ ห้าสิบ แล้วก็สูงสุดที่ สองพัน บาทนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราต้องการที่จะทำให้เซตมาตรฐานใหม่ละกันนะครับ เพราะว่าผมมองว่า Carbon Credit เนี่ยเราส่งเสริมให้เกษตรกรหรือชาวบ้านปลูกเนี่ยแต่ปรากฏว่าเวลาขายเนี่ยขายได้ราคาต่ำนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยต้นทุนในการผลิตหรือว่ารวบรวมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็มีต้นทุนที่สูงนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่า Carbon Credit ที่ดีคือ Carbon Credit ที่ขายได้ราคา แล้วถามว่าใครซื้อล่ะก็ธกสซื้อนะครับเพราะว่าคนที่ผลิตเป็นตัวต้นแบบให้เราในครั้งนี้คือที่ชุมชนท่าลี่กับบ้านแดงที่ขอนแก่นก็เป็นลูกค้าของธกสนะครับเราประคบประหงมมาตั้งแต่ทำธนาคารต้นไม้นะครับแล้วก็ยังมีอีก หกพันแปดร้อย ชุมชนเนี่ยดังนั้นธกสยินดีที่จะซื้อถามว่าราคาที่ซื้อเนี่ยแพงไปไหมนะครับมันอาจจะดูราคาสูงเมื่อเทียบกับ Carbon Credit ที่เคยมีการซื้อขายจริง แต่เมื่อเทียบกับงบประมาณนะครับที่ธกสเองหรือผมผมมองว่าแม้แต่กระทั่งองค์กรขนาดใหญ่ในกรุงเทพหรือในเมืองเนี่ยเวลาท่านมีงบประมาณในการที่จะต้อง ทำในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือว่าตัวคาร์บอนออฟเซ็ตต่างๆเนี่ยผมว่าท่านใช้งบมหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสายไฟการลดการใช้กระดาษการ ลดการใช้เชื้อเพลิงหรือแม้กระทั่ง ตัวหลังคาโซลาร์เซลล์ต่างๆเนี่ยผมว่าเราเอาเงินบางส่วนหรืองบประมาณบางส่วนจากตรงนั้นเนี่ยมาส่งเสริมเกษตรกรในการที่จะให้ดูแลสิ่งแวดล้อมผ่านเรื่องของ Carbon Credit ดีกว่านะครับก็เป็นอย่างธกสเองเนี่ยเรามีงบปีปีหนึ่งเนี่ยสี่สิบกว่าล้านนะครับในการที่ต้องดูแลตรงนี้เนี่ยก็อย่างวันนี้ก็เป็นแค่เพียงตัวอย่างนะครับเราก็ซื้อ Carbon Credit ขึ้นมาซึ่งเราเรียกว่า BAAC Carbon Credit เนี่ยสี่ร้อยตันขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการเป็นหนึ่งในการที่เราจะมีคาร์บอนในการที่จะลดการผลิตก๊าซเรือนกระจกก็คือเป็นคาร์บอนออฟเซ็ตนะครับแล้วก็ภายใน ห้า ปีเราประมาณว่าด้วยความสามารถของเราแล้วก็กำลังการผลิตที่เราจะรวบรวมได้เนี่ยเราก็จะเป็นหน่วยงานต้นๆนะครับในการที่จะประกาศการเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ
ครับที่ผู้จัดการบอกว่าที่นี่จะเป็นจุดแรกที่แบบเป็นไม้ขีดก้านแรกอะครับลองลองอธิบายหน่อยครับ
คือเรียนว่าผมถามว่าทุกวันนี้นะครับหน่วยงานขนาดใหญ่หรือว่าแม้กระทั่งองค์กรเอกชนต่างๆก็ถูกมาตรฐานโลกแหละในการที่บอกว่าคุณจะต้องลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทุกคนก็มุ่งแต่ในมิติของการที่จะ ทำนู่นทำนี่นะครับกระดาษเชื้อเพลิงน้ำมันหรือแม้แต่กระทั่งตัวการผลิตไฟฟ้าหรือว่าการปล่อยก๊าซใน operation ปกติผมมองว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเราซื้อเลยนะครับก็คือเอางบประมาณบางส่วนมาซื้อแล้วซึ่งการซื้อครั้งนี้ก็อย่างที่เรียนนะว่าถ้าเกิดเป็นการซื้อราคาที่ต่ำนะครับหรือว่ายุ่งยากในการซื้อขายหรือรวบรวมเนี่ยมันก็ไม่เกิดหรอกนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ทำตลาดของ Carbon Credit ให้เกิดโดยที่เรารวบรวมจากเกษตรกรของเราเนี่ยผ่านโครงการธนาคารต้นไม้ซึ่งเรามีต้นไม้อยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบสองล้านต้นนะครับแล้วก็มีอีกตั้ง หกพันแปดร้อย ชุมชนเนี่ยแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับธกสเองก็มีงบประมาณเราก็เตรียมที่จะซื้อของเราเรื่อยๆนะครับในการที่จะเก็บตัว บี เอ ซี Carbon Credit ไว้ในเรื่องของการโชว์ในเรื่องของความเป็นกลางทางคาร์บอนตามนโยบายนะครับ
แหล่งต่อไปของเราจะเป็นแหล่งไหนต่อ
เอ่อก็อย่างที่นะครับอย่างวันนี้เองเนี่ยที่ชุมชนท่าลี่กับบ้านแดงที่ขอนแก่นเราก็มีเครือข่ายนะครับในพื้นที่ของภาคอีสานตอนบนไม่ว่าจะเป็นที่ศรีสะเกษหรือจังหวัดใกล้เคียงในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวันนี้ทุกท่านได้รับรู้แล้วว่ามันมีการซื้อขายจริงนะครับทางธกสเข้ามาทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในตลาดการซื้อขาย Carbon Credit นะผมมองว่าอีกตั้ง หกพันแปดร้อย ชุมชนที่เรามีก็จะเริ่มที่จะ ทำอย่างจริงจังนะครับมีการตรวจวัดแล้วก็ประเมินว่าแต่ละชุมชนหรือธนาคารต้นไม้ของเราเนี่ยสามารถที่จะผลิต Carbon Credit ได้เท่าไหร่ปริมาณกี่ตันในแต่ละปีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เตรียมที่จะเป็นตัวกลางในการรวบรวมและก็เป็นการขายนะครับว่า หน่วยงานต่างๆในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่เนี่ยท่านสามารถที่จะติดต่อที่ธกสในการที่จะซื้อขายล่วงหน้าก็ได้นะครับเพราะว่าผมว่าทุกที่ก็บริหารงบประมาณแหละว่าทำไมจะต้องใช้งบทุ่มทั้งหมดเป็นในเรื่องของการลดการใช้พลังงานในออฟฟิศของท่านนะครับหรือแม้กระทั่งไปทำ ซี เอส อาร์ ในมิติต่างๆเนี่ยก็มีอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะมาซื้อ บี เอ เอ ซี Carbon Credit ของธกสซึ่งเรารวบรวมจากเกษตรกรชาวบ้านทั้งหมดที่เขาดูแลต้นไม้ให้เรานะครับ
เรามีแผนจะไปภูมิภาคอื่นด้วยไหมคะ
เอ่อผมว่าทั่วประเทศของของของประเทศไทยเนี่ยธกสมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย สาขา สองหมื่นสามพัน คนครอบคลุมทุกจังหวัดนะครับเราเราทำแน่นอนนะครับในการที่จะ ในการที่จะรวบรวมในเรื่องของตัว บี เอ ซี Carbon Credit เราวาดภาพแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดเราผลิตได้เป็นหลักหมื่นๆหรือว่าเป็นแสนๆตันตามที่โครงการของเราได้เนี่ยเราเตรียมที่จะเป็น เอเย่นใหญ่ในการที่มี Carbon Credit ในการขายเลยแหละนะครับเพราะผมมองว่าแทนที่จะเอางบประมาณของหน่วยงานต่างๆไปใช้อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยเอากลับเข้ามาซื้อ Carbon Credit นะครับท่านสามารถที่จะเอาไปใช้เคลมในเรื่องของการความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วเงินทั้งหมดเนี่ยมาลงมาที่เกษตรกรโดยตรงไม่ได้ผ่านไม่ได้ผ่านห่วงโซ่อาหารยาวเหยียดนะครับก็คือว่าผู้ซื้อผู้ขายเจอกันเลยเราเป็นเพียงแค่ผู้รวบรวมเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้ที่เราประเมินจากอะไรอะคะ ซื้อแล้วหรือยังคะ
เอ่อตัว สามพัน บาทอย่างที่เรียนนะครับว่าเราตั้งเป้าอย่างนี้ว่าหนึ่งเนี่ยเทียบจากงบประมาณของธกสเองนะครับว่าการที่เราจะ ลด คาร์บอนที่ผลิตออกมาหนึ่งตันเนี่ยธกสใช้เงินงบประมาณเนี่ยเป็นหมื่นๆนะครับดังนั้นก็กลับมาเทียบเคียงกับว่าแล้วเขาซื้อขายกันสูงสุดเท่าไหร่นะครับเขาซื้อขายกันสูงสุดที่ สองพัน บาทภายใต้ สองพัน บาทเนี่ยมันมีค่าในการรวบรวมในการประเมินตรวจประเมินอีกนะครับก็บวกกลับให้หมดเลยแหละเราก็เลยซื้อออกมาที่ สามพัน ก็คือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ก็คือ สองพัน บาทเนี่ยลงไปที่เกษตรกรทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือเนี่ยธกสแอบสอบทั้งหมดนะครับ
โครงการนี้จะทำให้เราเข้าสู่เป้าหมายไปสู่ Net Zero ได้เร็วไหมคะ
ผมมองว่าทำให้ผมผม efficient balance sheet อะนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะบริหารงบประมาณแล้วก็shortcut เวลาแทนที่จะต้องไปเสียเวลาในกระบวนการในการที่จะไปดำเนินการต่างๆนะครับในในมิติของการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยกลับมาคือใช้งบประมาณของเราในจำนวนที่ถูกกว่าเนี่ยแล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรในการดูแลธนาคารต้นไม้เพื่อผลิตตัว บี เอ ซี Carbon Credit เนี่ยง่ายกว่านะครับ ก็เชิญชวนนะครับผมมองว่าหน่วยงานภาคเอกชนหรือว่าหน่วยงานภาครัฐในกรุงเทพหรือในภูมิภาคต่างๆเนี่ยถ้าท่านมีนโยบายในเรื่องของการที่จะต้องเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ย บี เอ ซี Carbon Credit เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการที่ท่านสามารถที่จะบริหารงบประมาณของท่านนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมลดการผลิตก๊าซเรือนกระจกและที่สำคัญเนี่ยผมว่ามันเป็นพลวัตใหม่ของโลกในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นหน้าที่ของทุกคนในการที่จะลดโลกร้อนนะครับซึ่งผมว่าทุกวันนี้ทุกคนก็ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนอยู่แล้วนะครับ
อยากให้เชิญชวนลูกค้าให้เข้าโครงการนี้ด้วย
ในเรื่องของลูกค้านะครับก็เรียนว่าทั้ง หกพันแปดร้อย ชุมชนของธกสนะครับถ้าท่านได้รับทราบการซื้อขายจริงในวันนี้นะครับหรือแม้กระทั่งชุมชนอื่นที่อยากจะเข้าร่วมเนี่ยก็ติดต่อในธกสพื้นที่ของท่านได้นะครับผมมองว่าธกสเรามีองค์ความรู้นะครับมีเจ้าหน้าที่ในการที่จะไปดูแลท่านในการที่จะสร้าง รายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นรายได้ที่สูงเมื่อเทียบกับป่าไม้ปกติที่ท่านหาของป่าหรือว่าใช้ในการบริโภคอุปโภคประจำวันเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเป็นสะพานเชื่อมนะครับผมมองว่าคนในเมืองเนี่ยไม่มีเวลานะครับแต่ว่าภาคเกษตรเนี่ยเขามีเวลาดังนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลต้นไม้แล้วก็ผลิต บี เอ ซี Carbon Credit ออกมาแล้วท่านก็สามารถที่จะขายได้จริงนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ